ค่ะ สวัสดีค่ะ สองวันสุดท้ายผ้าไหมสุรินทร์จัดที่โดมแอร์ค่ะ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้ สอง วันสุดท้ายแล้ว ปกติแล้วตลาดนัดผ้าไหมจะต้องจัดที่ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ทุกวันเสาร์ แต่ตอนนี้มาจัดพิเศษนะคะ ในมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์ ซึ่งในนั้นต้องเป็นผ้าไหมสุรินทร์ยืนแล้วจ้า ก็เลยอยากบอกคุณผู้ชมที่เป็นคนสุรินทร์คนต่างจังหวัดที่มีเวลานะคะ แล้วก็มาเที่ยวใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์จัดในโดมแอร์เย็นสบาย คลิปนี้นะคะ มาประชาสัมพันธ์ สอง วันสุดท้ายค่ะ ผ้าไหมที่เห็นอยู่นี้เป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ ทอ สามตะกอ แล้วก็หกตะกอ <laughs> พูดไปก็ติดขัดไปเพราะว่ากำลังตกตะลึงกับความสวยงามของผ้าไหมแบรนด์นกยูงสีน้ำเงินจากตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ จัดในโดมแอร์เย็นสบายคุณยายมาขายนะคะ บอกว่าหนาวมากๆเลยนะคะ เลยให้คุณผู้ชมได้ชมว่าเผื่อบางท่านสนใจก็ทักทายได้ ไกด์แพทยินดีช่วยเหลือได้เลย เมื่อกี้ทักทายมาจากจังหวัดลำพูนนะเจ้าชมคลิปนะคะ เอ่อ YouTube Short สนใจผ้าไหม เอ่อ นกยูงสีน้ำเงินค่ะ ไกด์แพทบอกราคาค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไประดับ สอง เมตรนะคะ หรือว่าแล้วแต่ความยากง่ายของการทอ แต่ว่าผืนนี้ไม่ขายค่ะ เป็นรัชกาลที่ห้าค่ะ ที่คุณยายตำบลสวายเนี่ยค่ะ จะนำมาโชว์เวลาจัดบูธที่ตลาดนัดผ้าไหมสุด แล้วก็มาออกบูธที่โดมแอร์นะคะ ที่สนามแสดงช้างสองวันสุดท้ายนี้นะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย เรื่องราวของตำบลสวายนี่จะสวยงามในเรื่องราวของการย้อมสีธรรมชาติ แต่ผืนนี้ไม่ใช่สีธรรมชาติค่ะ เป็นการแกะลายพิเศษสำหรับรัชกาลที่ห้า เจ้าของร้านนำเป็นภาพมงคลนะคะ นำมาจัดไว้เวลาที่ออกบูธทุกครั้งทุกท่านจะเห็นนะคะ แกแพทย์ก็เลยให้มาชมว่าผ้าไหมของตำบลสวายจะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะคะ แต่ว่าผืนนี้คุณยายบอกว่าขายค่ะ เป็นผ้าไหมทอยกดอกน่าจะหกตะกอแกแพทจำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายทำแล้วมาบรรยายทีหลังจากว่าในงานเสียงดังมากๆเลยค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นการอาออกแบบพิเศษนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงปาดพระเสโทหรือว่าเหงื่อนี่แหละค่ะ เป็นภาพที่คนรู้จักดีค่ะ ผืนนี้ขายค่ะ ทอยกดอกหกตะกอลายลูกแก้ว น่าจะประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ ถ้าไม่ซื้อคุณยายก็เก็บไว้ก็เลยถามไถ่ราคามานะคะ ท่านใดสนใจก็ทักทายผ้าไหม ย้อมสีธรรมชาติตานกยูงสีน้ำเงินร้านคุณยายนะคะ ไกด์แพทมีเบอร์อยู่เพราะฉะนั้นคลิปนี้ประชาสัมพันธ์ว่าสองวันสุดท้ายของมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์และของดีเมืองสุรินทร์ท่านใดสามารถมาช้อปปิ้งได้ตั้งแต่หกเอ้ยไม่ใช่สิตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มมีคอนเสิร์ตฟรีมินิคอนเสิร์ตในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาด้วยค่ะให้ชมกันนะคะประชาสัมพันธ์เผื่อว่าบางท่านคนสุรินทร์ยังไม่มีโอกาสได้มาที่สนามแสดงช้างเข้าประตูทิศตะวันตกนี่เป็นบรรยากาศของร้านค้าที่ขายผ้าไหมนะคะในโดมแอร์ติดแอร์เย็นสบายจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์หอการค้าแล้วก็ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์ค่ะกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าชอบผ้าไหมสุรินทร์ค่ะไกด์แพทนำมาให้ชมเผื่อว่าสองวันสุดท้ายนี้ท่านใดจะมาซื้อหรือว่าท่านใดอยากจะให้ไกด์แพทช่วยเหลือได้นะคะมีเบอร์ติดต่อนี้ไว้ติดต่อไว้ตรงนี้แล้วก็ทักทายมาได้เลยขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และรับชมทั้งประเทศไทยหรือว่าคนไทยในต่างแดนขอบคุณที่สุดที่เข้ามาชมค่ะไกด์แพทมีจุดประสงค์ของการทำช่องคือประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมประชาสัมพันธ์เรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์และคุณผู้ชมเดินทางไม่ได้ก็ยินดีช่วยเหลือแต่ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้เพราะว่าผ้าไหมแต่ในร้านค้านี่เยอะมากๆเลยค่ะตามหาได้ก็จะตามหาให้ได้มากที่สุดคลิปนี้ลาไปแล้วขอบพระคุณค่ะอย่าลืมมาเที่ยวมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์หนึ่งในนั้นคือผ้าไหมสุรินทร์ค่ะละออไหมคะละออแปลว่าสวยค่ะเห็นไหมคะชมกันเพลินๆในคลิปนี้ที่เป็นบรรยากาศแค่ถ่ายทำแค่ไม่กี่ร้านก็มาประมาณสักเกือบสิบร้านค้าแต่ไม่เยอะเท่าที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่ขายที่อาคารศาลากลางเก่านี้จะขายอยู่ที่ประมาณเกือบหกสิบร้านค้าแต่ว่าที่บูธโดมแอร์นี้เฉพาะกิจเฉพาะงานเท่านั้นค่ะอ่าก็คือสองวันสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะ